สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องบ้านในฝันกันอีกครั้งนะครับ และสำหรับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชำต้นยางอินเดียของเราที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นยางอินเดียดำนะครับ อันนี้เราซื้อมาจากต้นเล็กๆเลย ประมาณ 100-200 บาท ก็ตอนนี้ต้นมันก็เริ่มสูงใหญ่แล้ว นี่ใหญ่ มันก็จะเริ่มโน้มมาข้างหน้านะครับ วิธีการชำของเราก็คือการตัดเอาต้นเนี้ย เป็นส่วนๆแล้วก็จะเอาไปแช่น้ำนะครับ โดยเริ่มจากการตัด ตรงประมาณข้อนี้ออกก่อนเนาะ แล้วก็จะตัดเป็นข้อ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 ไป เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็ เรามีกรรไกรจริงๆจะเป็นกรรไกรชำกิ่งโดยเฉพาะเลยก็ได้ แต่ว่าบ้านเรามีอันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ได้ คมอยู่ ก็จะมี น้ำนะครับ มีน้ำสะอาด ใส่แก้วที่เราเหลือใช้นะครับ ก็จะมีน้ำยาเร่งราก ยี่ห้อที่เราใช้ก็คือ B1 นะครับ เราก็จะผสมกับน้ำที่เราเตรียมไว้ในนี้ ก็อันนี้เห็นแดงๆนี้ก็คือปูนแดงนะครับ หลังจากที่เราตัดต้นมันแล้วเราก็จะ เอาปูนแดงทาปิดปากแผลเพื่อกันเชื้อราเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่าจะทำยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากการตัดตรงนี้ออก หลังจากตัดออกนะครับ ก็จะมีน้ำยางของต้นไหลนะครับ เราก็ปล่อยให้มันไหลไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมา ทาปูนแดงอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราตัดต้นยางอินเดียออกมาแล้วนะครับ เราก็จะชำด้วยวิธีการตัดเป็นข้อๆเนาะ การตัดก็คือเราจะตัดใบคู่กับ ท่อนของต้นมันอะติดไปด้วย อย่างยกตัวอย่างอย่างเนี้ย เราก็ตัดตรงนี้ ให้มันมีต้นไม้ติดไปด้วย ให้มันมีลำต้นติดไปด้วย อันนี้ต้นที่2กิ่งที่2ก็เช่นกัน ใบที่2ก็เช่นกัน ใบที่3ก็เช่นกัน ตัดเป็นต้นๆไป ประมาณ10ต้นได้นี่แหละ ที่เราจะชำมันนะครับ เราเตรียมแก้วน้ำไว้4แก้ว ซึ่งเราก็จะเอามาเพิ่มอีก6เป็น6แก้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลย หลังจากที่เราตัดต้นยางอินเดียออกมาแล้วนะครับ เราก็จะชำด้วยวิธีการตัดเป็นข้อๆเนาะ การตัดก็คือเราจะตัดใบคู่กับ ท่อนของต้นมันอะติดไปด้วย อย่างยกตัวอย่างอย่างเนี้ย เราก็ตัดตรงนี้ ให้มันมีต้นไม้ติดไปด้วย ให้มันมีลำต้นติดไปด้วย อันนี้ต้นที่2กิ่งที่2ก็เช่นกันใบที่2ก็เช่นกันใบที่3ก็เช่นกันตัดเป็นต้นๆไป ประมาณ10ต้นได้นี่แหละที่เราจะชำมันนะครับ เราเตรียมแก้วน้ำไว้4แก้วซึ่งเราก็จะเอามาเพิ่มอีก6เป็น6แก้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ตัด ใบออกมาพร้อมจะชำเรียบร้อยแล้วเราตัดมาได้ทั้งหมด12ชุดนะครับ12ใบก็ลักษณะการตัดอย่างที่ผมบอกมีใบคู่กับลำต้นเดี๋ยวเราไปแช่น้ำใช่ไหมก็เดี๋ยวรากมันจะโผล่มาจากตรงนี้ ก็วิธีต่อไปเราจะมา ผสม น้ำยาเร่งรากตัวนี้ B1 โอเคครับเพื่อนๆเราก็จะมาผสมน้ำยาเร่งรากกันสัดส่วนเราก็จะใช้ประมาณ1ฝา1ฝานี้ กับน้ำตรงนี้นะครับ ที่ง่ายๆก็ คือ ใช้ B1 เนาะ ผสม น้ำก็เป็นอันนี้ผมใช้เป็นน้ำฝนนะน้ำฝนหลังบ้าน ก็จะคนเข้ากันก่อน คน โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะเทใส่แก้ว ก็น้ำที่เราผสมน้ำยาเร่งรากไว้เราก็จะเทใส่แก้วที่บ้านเรานะครับแก้วที่มีเหลือ ประมาณ จริงๆก็น่าจะประมาณนี้ก็น่าจะพอ เดี๋ยวผมสาธิตเลยดีกว่า ก็หลังจากเราเทน้ำยาเร่งรากเสร็จใช่ไหมครับเราก็เอาใบมันอะ ที่เราตัดมาเนี่ย ให้ตอไม้เนี่ย จุ่มลงไป ให้มิดเลยนะครับ ให้มิดลักษณะนี้เห็นไหม เวลารากมันพุ่งมันก็จะพุ่งตรงนี้ออกมานะครับเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้จนใบนี้หมดเลย ครับก็เสร็จแล้วนะครับเรา ชำได้ทั้งหมด12ต้นแบบนี้เลย นี่ ที่เราชำไว้ หลังจากชำแล้วเราก็จะเอาปูนแดงเนี่ย มาทาแผลนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อราเนาะ ปูนแดงหาซื้อได้ที่ตลาด10 บาท ก็หลังจากที่เราตัดต้นแล้วเนาะมันก็จะมีแผลอย่างนี้ ก็เราเอาปูนแดงที่เราซื้อมาเนี่ยทา แผล เพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อรา เดี๋ยวรอสักพักมันจะเกิด กิ่งใหม่ขึ้นมาแทงขึ้นมาอย่างนี้ซ้ายขวา เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับกับการชำต้นยางอินเดียดำนะครับ ให้เรารอประมาณ1เดือนนะครับก็จะมีรากเริ่มโผล่ออกมาแล้วแต่ว่าถ้ารากยังโผล่ออกมาไม่เยอะก็ให้เพื่อนๆแช่ไปก่อนจนกว่ารากจะออกมาเยอะๆนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะครับว่าแก้วที่เราแช่ต้นยางอินเดียไว้เนี่ยถ้ามีตะกอนหรือมีน้ำขุ่นๆและเริ่มขุ่นๆมีลูกน้ำและก็ให้เราถ่ายน้ำออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้เขาด้วยนะครับรากจะได้โตเร็วๆนะครับ และถ้าหากรากเราสมบูรณ์แล้วนะครับเราก็นำต้นนี้ไปลงกระถางได้เลย หากเพื่อนๆคนไหนทดลองวิธีการชำแบบนี้แล้วได้ผลเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องบ้านในฝันก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ